สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ะ จอยได้รับไอ้นี่จากต้นกล้าผักเนาะ จอยก็สั่งกับพี่เขาในอังกฤษนี่แหละจ้ะ นะ เขาก็ส่งมาให้ ตั้งแต่วันจันทร์จ้ะ ของก็เพิ่งถึงจ้ะนะ มา second class อะเพื่อนๆ ก็ กล้ามะเขือจ้ะมะเขือเปราะ จอยสั่งมาสองชุดจ้ะนะพี่เขาก็ เพาะ เพาะขายจ้ะนะเพาะขายด้วยแล้วก็ ปลูกขายปลูกด้วยจ้ะปลูกแบบว่าขายขายลูกมันอะนะ แต่ว่าพี่เขายุ่งนะเพื่อนๆนะ คนที่ว่าจอยเคยบอกไปนั่นแหละจ้ะ จอยจะเอาออกไว้ก่อน เดี๋ยววันพรุ่งนี้จอยถึงจะแยกจ้ะนะ มันก็จะประมาณนี้จะจะจะใส่ถาดเอาไว้เนี่ย ประมาณนี้กล้ามะเขือจ้ะ จอยก็จำไม่ได้ว่าชุดเท่าไหร่เพื่อนๆนะจอยจำไม่ได้จ้ะเดี๋ยวจอยจะมาจอยจอยจำได้เดี๋ยวจอยจะบอกจอยจำไม่ได้ จอยสั่งมาสองชุดจ้ะ นี่ นะ อันนี้มะเขือเปราะ เดี๋ยวจอยก็ ให้เขาอยู่ในสภาพ กับอากาศในบ้านก่อนจ้ะ แล้วพี่เขาก็ แถมกล้าพริกมาให้จอยด้วยจ้ะนะ พี่เขาก็แถมกล้าพริกมาให้จอยด้วย อันนี้มันหัก ไม่เป็นไรจ้ะนะไม่เป็นไร ก็ ตรงนี้ก็ยังปลูกได้ อย่างที่จอยบอกอะสั่งอะไรไปก็ เราต้องทำใจนะเพื่อนๆนะเพราะว่าไปรษณีย์ที่นี่เขาก็ไม่ได้มามารับไม่ไม่ได้มาทำแบบว่า ระมัดระวังหรอกแต่เขาก็โยนโยนของเขาน่ะรีบอะนะ สั่งอะไรไปก็ต้องทำใจแม่ค้าเขาก็แพ็คดีของเขาแล้วจ้ะ อืม นี่จ้ะ แป๊บนึงวางก่อนจ้ะ นี่จ้ะ สี่ต้นจ้ะ จอยสั่งแกไปสองชุดอะเพื่อนๆแต่ว่ามาสี่ต้น เดี๋ยวจอยจะ ถามแกเพราะว่าทุกทีสั่งไปแบบว่าชุดละชุดหนึ่งอะมันจะมีอยู่สี่ต้นไงนะจอยสั่งไปสองชุด เดี๋ยวจอยจะถามแกว่า อืมแกส่งมากี่กล่องเพราะว่าแกไม่ได้บอกรายละเอียดจอยจากแกยุ่งเนาะเดี๋ยวจอยจะถามแกจ้ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ะทุกคน เนาะเมื่อวานก็กล้าผักมารอบหนึ่งแล้วนะเพื่อนๆนะวันนี้ก็กล้าผักมาอีกรอบจ้ะ นะจอยสั่งมาสองชุด อย่างที่บอกจะอย่างที่จอยบอกเมื่อวานเนี่ยเขามาส่งแค่ชุดเดียวจ้ะ วันนี้ก็เอาชุดที่สองมาส่งละ อันนี้กล้าผักจ้ะ กล้ามะเขือเปราะนะเพื่อนๆนะสี่ต้น ทั้งหมดรวมค่าส่งไปด้วยแล้วในยี่สิบแปดปอนด์นะเพื่อนๆนะแต่ว่า จอยก็เคยบอกชื่อพี่เข้าไปแล้วนะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าแกยุ่งนะเพื่อนๆนะ จอยจะบอกไว้ก่อนจอยเคยบอกชื่อไว้พี่ยาแล้วก็พี่หลายๆคนแต่จอยก็ จะบอกเอาไว้เนาะ แต่ว่าแกยุ่งแกไม่ค่อยมีเวลาตอบนะเพื่อนๆจอยจะบอกไว้อย่างหนึ่ง แกยุ่งของแกจะช่วงเนี้ย แกปลูกผักขายทุกอย่าง จอยก็จะเอาไปลงกระถางจ้ะ จะเอาไปลงกระถาง ไม่ใช่กระถางหรอกเอาไปใส่ในถุงให้มันมีดินเยอะกว่านี้จ้ะ ประมาณสัก กลางๆเดือนหน้าจอยถึงจะไปใส่กระถางจะช่วงนี้หนาวมากเพื่อนๆ ช่วงเนี้ยอากาศมันหนาวจะติดลบจ้ะเลยไม่กล้าเอาผักออกไป อันนี้พี่เขาเพาะจ้ะนะ เขาขายเป็นชุดเขาไม่ขายเป็นเป็นกระถางนะขายเป็นชุดจ้ะ จอยก็สั่งมาสองชุดยี่สิบแปดปอนด์รวมค่าส่ง มามาปลูกอีกจ้ะเพราะว่า จอยปลูกมะเขือนี่ไม่เคยสำเร็จเพื่อนๆไม่เคยได้กินลูกเลย นะปีนี้ลองเอาใหม่จ้ะไม่ท้อจะเอาใหม่จะพยายามปลูก จนมันติดลูกนั่นแหละเสียเงินก็ไม่เป็นไรจ้ะเพราะว่าชีวิตต้องเรียนรู้นะเพื่อนๆเนาะ ปลูกผิดปลูกถูกปลูกจนแบบว่า <laughs> ปลูกจนแบบว่ามันออกดอกร่วงทิ้งหมดก็มีจ้ะนะแต่ว่าจอยจะไม่ ไม่วูรี่เท่าไหร่จ้ะเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่ดินดินฟ้าอากาศมันไม่เหมือนบ้านเราเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดี อีกรอบจ้ะ จอยได้สั่งกล้าผักต้นมะเขือยาวกับต้นมะเขือเปราะนะเพื่อนๆนะอันนี้เพิ่งมาถึงจ้ะ ของอันนี้สั่งมาจากพี่หนิงจ้ะ พี่หนิงคนที่เปิดช่อง YouTube อะจ้ะเพื่อนๆนะ มาดูกัน แกแพ็คดีมากเลยเพื่อนๆนะพี่เขาแพ็คดีมากเลยดู แกแถมอะไรมาให้ด้วย แกแถมต้นถั่ว ถั่วไอ้นี่นะ ถั่วด้วงจ้ะนะ มาด้วย คล้ายๆต้นถั่วด้วง แป๊บนึง จอยต้องตัดเชือกออกเนาะ อันนี้ต้นถั่วด้วงจ้ะนะ ต้นถั่วด้วง พี่เขาแถมให้มาจ้ะ คือแบบว่าพี่เขาแพ็คดีมากๆเพื่อนๆต้อง อันนี้ ต้องใส่มะเขือยาวจ้ะนะ นี่ อันนี้พริกจ้ะ พี่เขาแถมมาให้ เดี๋ยวจอยจะเอาออกมาจากกล่องก่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จอยถึงจะย้ายกระถางจ้ะ ใส่กระถาง อันนี้มะเขือเปราะจ้ะนะ เพราะว่าจอยจะไปทำงานไงเพื่อนๆ ใกล้ถึงเวลาไปทำงานแล้วจ้ะ ย้ายวันนี้คงไม่ทัน ก็คงพรุ่งนี้เลยจ้ะ ให้เขาออกมาจากถุงก่อนจ้ะ อันนี้คือมะเขือเปราะนะเพื่อนๆนะ สมบูรณ์มากเลยจ้ะ มันก็มีกระแทกนิดนึงไม่เป็นไรจ้ะนะ ต้อง จอยถึงบอกว่าต้องทำใจจ้ะนะ พี่เขาแพ็คมาดีแต่การขนส่งเขาจะมาให้เขาแบบเบาๆไม่ได้หรอกจ้ะ เพราะว่าการขนส่งอ่ะเพื่อนๆ เขาเร่งรีบจ้ะนะ เขาจะเขาไม่มานั่งทำเบาๆหรอก นี่จ้ะ บิน อันนี้ถั่วด้วงเนาะ จอยมีอยู่จ้ะในสวนจอย จอยเคยปลูกอยู่จ้ะนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้กินหัวจ้ะ เพราะว่าจอยไปปลูกข้างบน ไอ้ตรงที่เขาเรียกอะไรนะ ดินแข็งอะเพื่อนๆ เดี๋ยวอันนี้จอยจะใส่กระถางไว้ต่างหากจ้ะนะ ส่วนนี้พริก พริก พริกกะเหรี่ยงช่อจ้ะ อันนี้ อันนี้คือพริกกะเหรี่ยงช่อ ช่วงนี้จอยยังเอาออกไปสวนไม่ได้นะเพื่อนๆนะ ผักอะไรก็ช่าง ที่อยู่ในบ้านเนี่ยจอยยังไม่ย้ายไปจ้ะจอยเสียดาย รอให้สิ้นเดือนก่อน ถ้ามันตายมานี่มันแบบ มันเสียดายจ้ะ อันนี้คือพริก พริกกะเหรี่ยงช่อจ้ะ อันนี้มะเขือเปราะ จอยต้องเอาไว้อย่างนี้ก่อนจ้ะ ยัง ยังไม่ย้าย ยัง ยังปล่อยอย่างนี้ก่อน เอาแค่ดินเขาไม่ให้เปื้อน เพราะว่าถ้าเอาไปย้ายตอนนี้มันไม่มีพื้นที่ไงนะ เอาไว้อย่างนี้ก่อน อันนี้ก็เหมือนกันจ้ะ นะ แค่ให้อากาศมันถ่ายเทจ้ะ แป๊บหนึ่งนี่จ้ะ ปีนี้จอยก็เพาะเองด้วย แล้วก็สั่งพี่ๆเขาด้วยจ้ะนะ ของพี่เขาก้าละสองปอนด์ห้าสิบจ้ะนะ ต่อ ต่อก้านะ เพราะว่าพี่อ้นต้องเข้าใจว่าการเพาะกล้าที่นี่มันไม่ใช่ง่ายๆนะเพื่อนๆ ราคาเนี้ยถือว่าถูกนะเพื่อนๆนะ ถ้าไปซื้อตามร้านเนี่ยนะ สามปอนด์กว่าจ้ะ อันนี้ถือว่าถูกแล้ว โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ